เปิดภาพหาดูได้ยากตั๊กแตนออกจากไข่ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เชื่อว่าเกือบทุกท่านแทบไม่เคยเห็นนะครับตั๊กแตนฟักออกจากไข่ลักษณะเป็นยังไงหลายๆคลิปนะครับอาจจะเห็นตั๊กแตนตัวโตเต็มวัยแล้วนะครับแต่บางคลิปนั้นยังไม่ได้ออกมาให้ท่านได้รับชมนะครับภาพตั๊กแตนออกจากไข่หลังจากที่ฟักตัวในกระบะทรายได้ประมาณสิบวันนะครับตั๊กแตนตัวอ่อนก็จะเริ่มออกจากไข่ครับ นี่แหละครับสีขาวๆที่เห็นนะครับก็จะเป็นซากของรังไข่ที่ตั๊กแตนนั้นออกจากไข่ไปแล้วนะครับก็จะมีบางตัวนะครับซึ่งกำลังดีดตัวออกจากไข่ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยาก ลองมาชมกันเลยครับว่าตั๊กแตนที่กำลังออกจากไข่นั้นจะมีลักษณะยังไงนี่แหละครับตัวสีขาวๆนะครับเท่าเมล็ดข้าวสารนะครับตัวสีขาวๆบางพันธุ์ก็จะมีสีดำสีน้ำตาลนะครับเมื่อถึงระยะเวลานะครับที่ไข่นั้นฟักตัวตั๊กแตนตัวอ่อนก็จะพยายามดีดตัวออกจากไข่ออกมานะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับตัวจะเท่าแมลงวันหรือประมาณเม็ดข้าวสารนะครับ ค่อยๆนะครับดีดตัวนะครับแกะตัวออกจากรังไข่ของมันเอง เป็นภาพชีวิตที่หาดูได้ยากนะครับสำหรับตั๊กแตนที่กำลังออกจากไข่ เป็นวงจรชีวิตของเขานะครับหลังจากไข่นั้นฟักตัวอยู่ที่ประมาณสิบวันนะครับไข่ก็จะเริ่มฟักตัวออกมาเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนของตั๊กแตนก็จะเริ่มดีดตัวออกจากไข่ของมัน ออกจากกระบะทรายขึ้นมาครับ หลังจากเป็นตัวอ่อนในไข่นะครับมันก็จะกัดไข่ของมันนะครับแล้วค่อยๆดีดตัวนะครับใช้ขาของมันถอดไข่ออกจากตัวของมันแล้วมุดขึ้นออกมาจากกระบะทรายครับ เป็นวงจรชีวิตของเขานะครับเป็นระยะที่สองนะครับหลังจากเป็นไข่เมื่อฟักไข่ก็จะเป็นตัวอ่อนมันก็จะดีดตัวออกมาครับ